ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับเรากลับมากันที่เกม Blade and Soul นะครับ ซึ่งเป็นเกม PC แนว เอ็ม เอ็ม โอ Action สู้โคตรมันกราฟิกโคตรอลังการที่เปิดคู่คนไทยมาอย่างช้านานนะครับ สาเหตุที่กลับมาเป็นเพราะว่าเขามีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลที่น่าสนใจด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนดีกว่าว่าน่าสนใจยังไง และนี่คือตัวอย่างของรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับ เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างมากๆนะครับ ก็รางวัลที่แพงที่สุดสำหรับผมก็น่าจะเป็น ASUS GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นการ์ดจอนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะมีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่การ์ดจออย่างเดียวเนาะ คีย์บอร์ดก็มีหูฟังก็มี แล้วก็ตัวของมอนิเตอร์ก็มีนะครับ แล้วก็ของชำร่วยสมนาคุณต่างๆของเกม Blade and Soul เนาะ แล้วกิจกรรมนี้เนี่ยเขาแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้เอาอันดับหนึ่งนะเว้ยเขาจะเอาคนที่มีเลขแปดอยู่ในห้าร้อยอันดับแรกเผื่อฟังแล้วไม่เข้าใจเอาภาพให้ดูเลยกันละกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปลง dungeon มาแล้วติดอันดับที่แปดนะครับก็จะได้รับการ์ดจอไปเลย อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เข้าใจไหมคือมีเลขแปดประกอบอยู่ในอันดับนะครับก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยเห็นไหมครับ เออถ้าเกิดว่ามองไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รายละเอียดของกิจกรรมนี้ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เออมันจะไปสูงสุดอยู่ที่หมายเลข สี่ร้อยแปดสิบแปด พูดง่ายๆคือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเข้าร่วม dungeon แล้วไต่อันดับให้ได้ห้าร้อยอันดับแรกก่อนและก็ต้องลุ้นว่าตัวเองเนี่ยจะมีเลขแปดอยู่ในอันดับหรือเปล่าซึ่งกิจกรรมนี้มันจะหมดเขตวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกห้านะครับโดยกิจกรรมนี้มันจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดมาดูคลิปช้าไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอติดตามกันได้ในอนาคตมันอาจจะมีการแจกอีก และ dungeon ที่ว่ามันคือ dungeon อะไรที่เขาแข่งกันนะครับก็ให้กด Ctrl Z ขึ้นมานะครับมันคือสอง dungeon นี้นะครับเรือแห่งเทวโลกแล้วก็โรงงานหุ่นยนต์สังหารเดี๋ยวค่อยพาไปดูบรรยากาศกันละกันนะฮะแล้วก็สามารถเช็คอันดับ dungeon ได้ที่นี่เลยเห็นไหมครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเก็บคะแนนได้ที่หนึ่งก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เขาเอาที่แปดนะครับเขาที่แปดเป็นต้นไปอะเนาะ ต่อวิธีการเข้า dungeon นะครับท่านผู้ชมก็กด เอฟ แปด ได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ dungeon รวมเซิร์ฟเวอร์นะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนครับมันจะมี dungeon ฮีโร่แล้วก็ผนึกปีศาจใช่ไหมครับกดที่ผนึกปีศาจนะครับมันก็จะมีอีกสอง dungeon นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศให้ดูทั้งสอง dungeon เลยแล้วกันนะฮะเอาอันนี้ก่อนครับโรงงานหุ่นยนต์สังหารครับ เข้ามาแล้วนะครับก็รับ quest กันก่อนนะครับมันจะมี quest ให้รับนะไม่รู้ว่าผมรับไปยังนี่ไงยังไม่ได้รับเลยเออรับไปเลยกันละกันครับแล้วก็ไปลุยกันครับเข้าตรงกลางกันเลย สำหรับใน dungeon นี้จะปวดหัวอย่างหนึ่งคือเราต้องไต่กำแพงไปครับไม่รู้จำวิธีไต่กำแพงกันได้เปล่าเออนั่นแหละก็ไต่ไปถ้าเกิดตัวเราจะร่วงก็คือต้องรีบกลับไปไต่ใหม่นะครับไม่งั้นน่ะเราจะตกไปบริเวณน้ำแล้วเราก็ตายเลยนะเนี่ยเห็นน้ำไหมร่วงไปตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไต่ไปเรื่อยๆแล้วกันมันมีแค่สองอันนี้แหละนะก็เป็นผมก็คือไต่ขึ้นไปสูงๆก่อนก็ได้บางทีมันร่วงลงมาไงพอมันร่วงมาก็กด spacebar ใช่ไหมหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็ไต่ใหม่อะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับเอาใจช่วยครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ตัวละครเราเนี่ยใกล้กับสถานที่ที่เราจะไปแล้วเนี่ยก็กด spacebar ล่อนมาแบบนี้เลยก็ได้นะไม่ต้องไปฝืนปีนซึ่งศัตรูก็อย่างที่เห็นครับมีพวกหุ่นยนต์ด้วยนะครับแล้วก็มีเอ่อพวกเครื่องจักรต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมฆ่าทุกตัวเท่าที่ฆ่าได้แล้วกันนี่นะ ตัวกง skill อะไรไปลืมหมดแล้วครับสู้ด้วยความมันอย่างเดียว เออโอ้โหสะใจจริงๆคือท่านผู้ชมต้องมีของหน่อยนะกว่าจะเอามันลงได้ง่ายๆแบบนี้ครับถ้าไม่ค่อยมีของบอกเลยยับ <laughs> ยับ ยับนะครับผมยับยับยับ เดี๋ยวขอดูแผนที่หน่อยดีกว่ามันไกลไหมผมไม่น่าไกลเท่าไหร่นะวิ่งวนแป๊บเดียวก็น่าจะถึงบอสแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบอสดีกว่าครับพวกลูกกระจอกไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ทีนี้ปัญหาของผมคือผมกำลังจะถึงห้องบอสเว้ยแล้วมันมีกับดักไฟเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีสัตว์ประหลาด หุ่นยนต์อะไรบางอย่างคอยยิงจากด้านหลังนะครับผมพยายามจะลองวิ่งฝ่าไปดูแล้วปรากฏว่าไม่ work นะครับ คือตายครับขนาดตัวผมว่าผมโหดๆแล้วนะ ตายอ่ะไม่ไหวอ่ะเนี่ยผมพยายามจะลองตีตีไอ้นี่ไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะ นี่คือผมยืนแรกเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเลือดเลือดหาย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  หายแบบอย่างเยอะเลยโอ้โอ้โอ้อ้าวมันขังผมแล้วออกไปไม่ได้อุ้ยเลือดลดแบบอืมอย่างเยอะเลยครับปั๊มยาวหน่อยดิ โอ้โหเห็นไหม มันโหดจริงๆครับงั้นก็เดี๋ยวก็ตีนี่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ใส่ buff ทุกอย่างที่มีเลยครับเราจะได้ดูดเลือดกลับคืนมาด้วยนี่ไงนี่มันหมุนแล้วมันหมุนแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันหมุนแล้วนะ เหลืออีกอันนึงเราก็ต้องทำให้มันหมุนต่อนะครับอย่างรวดเร็ว ไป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  แลกกันไปแลกกันไปมี skill อะไรเอาให้หมดจังหวะนี้ buff เบิบมาเต็มจัดเต็ม เอ้ยหมุนแล้ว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 ใช่ไหมหมุนแล้วหมุนแล้วเออมันถึงไอ้นี่แล้วสักที เออ ขอคืนละกัน เข้าสู่โหมดจิตสังหาร อุ้ยอุ้ยล้ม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  อุ้ยล้มอีกแล้ว เร็วเลยลุกขึ้นมาดิ เออ หืมแล้วมันหนีไปไหนวะเนี่ยเวรกรรมผมต้องกลับไปอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเวรกรรมจริงๆเดี๋ยวรอมันหมุน โหท้าทายเหมือนกันนะเนี่ยท้าทายท้าทาย คือเราวิ่งฝ่าไปไม่ได้ไงผมเคยลองแล้วรถเลือดไหลเป็นน้ำเลย โอเคหมุนแล้ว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 มา เมื่อกี้ทำไว้แสบนะ อัดเขาให้อัดเขาให้มีอะไรใส่หมดจังหวะนี้ มันยิงบีมใส่ใครหล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้ว ผมว่ามันทำเหมือนเดิมก็คือมันจะกลับไปฝั่งนู้นโอ้โหแล้วดูโอ้โหตายเลยทีเดียว skill ulti มันเหรอโอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยเลือดมันเหลือแค่เท่าไหร่เองสามสิบกว่าล้านโอ้โหโหดเหมือนกันเว้ย dungeon นี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีก dungeon หนึ่งดีกว่าครับเรือแห่งเทวโลครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศใน dungeon นี้กันเลยดีกว่านะครับก็จะเจอแก๊งพวกโจรหัวแดงนะฮะก็เท่ดีนะเท่ดีพวกศัตรู ส่วนตัวผู้หญิงก็มีนะแล้วก็มากับสิงโตด้วยสิงสาราสัตว์แบบนี้เลยนะฮะดูค่อนข้างดีเลยใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราวิ่งไปหาบอสกันดีกว่าครับคือด่านนี้ศัตรูอย่างเท่เลยเท่มาก เมื่อเราเดินทางมาถึงห้องกลางนะครับจะพบว่ามันมี mini boss อยู่แต่เราไม่สามารถตีมันได้โดยตรงนะคือมันจะมีลูกน้องของมันออกมาข้างๆอ่ะก็ไปตีลูกน้องก่อนและผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่ามันมีเงื่อนไขอย่างอื่นหรือเปล่าคือผมเห็นเกราะที่มันสีเดียวกับตัวของบอสอ่ะผมเข้าไปตีมันก่อนเลยครับคือตีมันจนล้มอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ล้มก็คือเลือดจะเหลือหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ไปตีตัวข้างๆก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีลูกน้องทั้งหมดสามตัวและถ้าเกิดว่าเราจัดการลูกน้องมันได้ครบสามตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีบอสได้แล้วบอสก็รู้สึกว่าไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับของที่ท่านผู้ชมมีด้วยเนาะ คราวนี้เดินทางมาอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นบอสจริงๆครับเลือดสามร้อยล้านครับผม บวกเลยแล้วกันพี่ใส่เดี่ยวอยู่แล้ว โดยพลานุภาพของ จี เอ็ม ต้องไหวอยู่แล้วเนาะเฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีการวางอะไรอยู่ด้วยครับเหมือนเป็นสังเวียนหรือเปล่าโอ้โหแป๊บนึง ล้มอย่างแรงทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันมีสังเวียนอะไรล้อมรอบอยู่ด้วยไม่เป็นไรครับผมใส่หมด ผมโหดอยู่แล้ว โอ้โหดูบอสดิ โคตรอลังการเลยงั้นผมก็เข้าสู่โหมดปราบเซียเลยแล้วกันนี่ครับผม คลิกขวารัวๆแต่ว่าผมล้ม <laughs> เออเข้าสู่โหมดจิตสังหาร เออรัวๆไปรัวๆไปเลือดไหลเป็นน้ำ โคตรชอบเลยเข้าสู่โหมดจิตสังหารเลยคลิกขวารัวๆเลยก็ได้ <laughs> เลือดไหลเป็นน้ำเลยบอส โอ้ดูตัวเลขดิโคตรสะใจเลย <laughs> เรียบร้อย แต่ว่ามันยังไม่จบนะเพราะว่ามันมีเส้นทางที่ให้เราเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับก็คือมันจะเป็นลักษณะของการไต่หอคอยอ่ะ อันนี้คือเราอยู่ด้านล่างไงอันนี้ก็กำลังจะขึ้นไปด้านบนนะ พอขึ้นมาด้านบนแล้วแตกต่างกันลิบลับเลยครับบรรยากาศนะนะแต่ว่ามันก็จะมีบอสอยู่ด้านด้านบนนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์พวกคลิปก่อนนะฮะ monster ก็ยังคงเท่เหมือนชั้นที่แล้วเลยนะครับ โอเคเจอบอสแล้วครับด่านนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ไม่มีลูกน้องเหมือนชั้นที่แล้วไงชั้นที่แล้วนี่ปวดหัวมาก มาดิมี skill อะไรผมใส่หมดอ่ะใส่ทุกท่ากดมัวๆซัวๆเข้าไป โอ้โหสะใจว่ะอุ้ยล้ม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  เฮ้ยมันกลางอะไรอยู่ด้วยน่ะอุ้ยมีลูกน้องว่ะ ตีโดนไหมไม่โดนครับเป็นร่างแยก เอาตีบอสไปเลยก็ได้นะเข้าสู่โหมดเซียน มาดิมาดิเข้าสู่โหมดเซียน <laughs> อุ้ยล้มล้มไม่เป็นไรไม่สนใจพี่ยืนแรกเลยหลบเลิบอะไรไม่เอาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยติดติดติด อุ้ยหูล้มดิ พี่จะโหดอะไรขนาดนั้นแล้วไงล่ะผมบวกหมดอ่ะผมบวกหมดอ่ะ บวกหมดเด ลุกขึ้นมาดิอย่าล้มนาน อย่าล้มนานขอร้อง บวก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 โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อือหือไอ้นี่นี่ skill ขัดเยอะจังวะ โอ้โห คือน่ารำคาญมากเลยครับจริงๆเนี่ยเนี่ยมันมีอาณาเขต skill ของมันอยู่เห็นไหม เนี่ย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 โอ้โหเป็นกรรมติดรัวๆเลยเนี่ย โอ้โหเอาอีกแล้วขยับไม่ค่อยได้เลย โอ้โหล้มอีก <laughs> คือแบบ โอ้ย skill มันโหดจังวะไม่เป็นไรผมจะสู้ผมจะเอาผมจะต้องเอามันให้ได้เอามันให้ลง นี่เนี่ยมีอะไรผมกดหมดอะจังหวะเนี้ยเข้าสู่โหมดเซียนเรียบร้อย โอ้ แหมโหดจริงๆมันขัดเราเยอะไง อ่า dungeon นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับมันมีสองชั้นนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับยังพอมีเวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมาดูช้าไปไม่เป็นไรครับผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นติดตามเกม Blade and Soul อย่างใกล้ชิดนะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปแล้วไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Download หรือว่ากิจกรรมครับ